เมื่อเขานะคะปฏิบัติกับคุณไม่ดี เขาเฉยชา เขาหมดรักนะโค้ชจะบอกเลยนะว่าหยุดทำสองข้อนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นการทำร้ายตัวคุณมากๆเลย ข้อแรกเลย อย่าพูดซ้ำๆว่าตัวคุณจะปรับปรุงจะแก้ไขจะพยายามอะไรต่างๆก็ตามแต่เพื่อที่จะเอาใจเขา ต่อให้คุณจะพูดแบบนี้นะคะ คุณพยายามเท่าไหร่ก็ตามแต่ คนที่ไม่สนใจคนที่ไม่รัก คุณหมดแรงตายเขาก็ไม่ได้รักคุณกลับมา โอเคไหม ดังนั้นนะคะ หยุดพูดคำนี้ เราประเมินตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่าถ้าเขาไม่รักเขาไม่แคร์เราอะ เราอะก็มีคนที่รักและแคร์เราอยู่แล้ว คนที่ชอบในแบบที่เราเป็น ดังนั้นเราแค่อยู่กับคนที่อาจจะยังไม่ตรงจริตของเรา โอเคไหม step ถัดไปข้อที่สองค่ะ อย่าปล่อยให้เขาเป็นเจ้าชีวิตของคุณ ควบคุมจิตใจตัวเองนะ และใช้ชีวิตด้วยตัวเองให้ได้ บางคนนะ อยู่กับความสัมพันธ์ที่โคตร toxic มากๆเลย เขาคบชู้ไปมีเมียน้อยหรืออะไรก็ตามแต่ทนก้ำกลืนฝืนทน ทนเห็นเขาโทรคุยกับคนอื่น ทนเห็นเขาแชทกับคนอื่น ทนเห็นทุกการกระทำที่เขานอกใจโค้ชจะบอกเลยนะว่า คนที่ทนแบบนี้โดยส่วนใหญ่จะมีเหตุผลโดยการพึ่งพา พึ่งพาเขาอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรที่เขามีให้คุณเรื่องเงินหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น แล้วคุณรู้ว่าคุณไม่มีความสุขเลยในรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้นะ คุณพยายามตั้งหลักตัวเองให้ได้นะคะ มีอะไรที่คุณสามารถที่จะทำได้ให้คุณต่อยอดให้กับตัวเอง จนวันหนึ่งคุณนะคะ เข้มแข็งแล้ว หรือคุณกล้าที่จะตัดออกมาก็เลยก็ได้นะ คือตัดจบครั้งเดียวไปเลยก็ได้ แต่ทีนี้นะโค้ชบอกเลยว่าอย่าให้ใครก็ตามแต่มาควบคุมชีวิตของคุณ แต่ให้คุณใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองให้ได้ค่ะ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามแต่ หรือคุณจะเลือกเดินออกมาก็ตามแต่ คุณจะสามารถยืนหยัดด้วยตัวคุณได้อยู่แล้วแน่นอน มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แน่นอนค่ะ โอเคไหม ทีนี้เมื่อเราตัดสินใจแล้วเราอยากมีกำลังเนาะ พลังใจให้เสริม motivation หรือว่าดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะ โค้ชเชมใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นหยกเสริมจักระตำแหน่งที่สอง เป็นสีส้มล้วนๆเลยนะคะ ออร่าของสีส้มคือดึงดูดพลังงาน ความมีเสน่ห์ ความโชคดี พลังงานทางเพศ พลังงานทางเพศหมายถึงว่าดึงดูดเพศตรงข้ามหรือเพศที่เราชอบนั่นเองเนาะ ทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้ง่ายมากๆเลยนะ ใครสนใจบูชาติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ